อยุธยาก่อนปี 2310 ก่อนที่พม่าจะเข้ามาล้อมกรุงไว้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับ พม่าเนี่ยเริ่มไล่ตีเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมฮะทยอยมาเราเสียล้านนาก่อนไปแล้วให้เนมิวสีหบดีนะฮะแล้วก็มริต ตะนาวศรีแล้วก็ไล่ตีมาเรื่อยๆนะฮะ อยุธยาเนี่ยใช้แผนตั้งรับ ไม่ออกไป ตั้งรับแบบ นอกเมืองตั้งรับในเมืองด้วยหวังใจว่าเมื่อหน้าฝนเนี่ยทัพศัตรูก็จะพ่ายแพ้ ปรากฏว่าไม่ฮะ ทัพคราวนั้นนี่มาเนี่ยเขาแก้เกมพวกนี้เรียบร้อยนี่ไงอยุธยาต้องแตก แต่เหตุที่สำคัญก็คือว่า อยุธยาช่วงที่เกิดเหตุการณ์บ้านบางระจันเนี่ยมันเป็นยุค ที่อยุธยานั้นอยู่ในสภาพที่เรียกว่า failed state รัฐล้มเหลวครับ หมายความว่าอยุธยาไม่สามารถบัญชาการปกครองควบคุมหัวเมืองต่างๆได้ อยุธยาไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้ เพราะตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วพม่าล้อมกรุงไว้อยู่ จึงเกิดการรวมกลุ่มของชาวบ้านแบบนี้กระจายเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินแดนที่ปลอดจากอิทธิพลของพม่า ตรงเหตุการณ์ของบ้านบางระจันนั้นก็ถือว่าเป็น safe zone หนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนั้นอย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้อยู่บนเส้นทางเดินทัพของพม่าแรกๆเนี่ยผมคิดว่าพม่าไม่ได้สนใจเพราะว่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันกระจายไปทั่วเลยฮะเพื่อจะป้องกันตัวเองแน่นอนฮะพม่าก็ต้องเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าศัตรูในตอนนั้นไม่ใช่มีเฉพาะพม่านะครับ คนในชาติพันธุ์เดียวกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแต่ต่างชาติก็ดีตอนนั้นเนี่ยมันต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีเป็นจลาจลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนเนี่ยเมื่ออำนาจอยุธยาเนี่ยมันพังสลายลงไปเนี่ย คนมันจะรอดได้เนี่ยมันก็ต้องมีที่พึ่งบ้านบางระจันมีที่พึ่งค่ะโดยเฉพาะด้านจิตใจก็คือพระอาจารย์ธรรมโชติพระอาจารย์ธรรมโชตินั้นท่านมาจากเขานางบวชเมืองสุพรรณแล้วก็ประวัติบอกว่าชาวบางระจันไปนิมนต์ท่านให้มาอยู่ที่บางระจันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านบางระจันพอเกิดศึกเนี่ยคน ชาวบ้านบางระจันนี่ก็รวมกลุ่มกันแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะแล้วท่านก็มีคาถาอาคมทำตะกรุดประเจียดผ้าประเจียดอะไรทำนองนั้นนะจุดแรกที่ทำให้คนมีความมั่นใจนะฮะอุ่นใจก็คือเรื่องของขวัญกำลังใจที่เกิดจากพระอาจารย์ธรรมโชตินั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เกิดการรวมกลุ่มกันนะฮะ การรวมกลุ่มกันอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะที่บางระจันนะฮะ ผมไปค้นในเอกสารแล้วก็ไปสำรวจตรวจสอบมาเนี่ย ในเส้นทาง เดินออกจากอนครศรีอยุธยาของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยท่านเนี่ยไป หนีออกจากอยุธยาใช่ไหมครับหนีออกจากอยุธยาแล้วก็ไปเจอทัพพม่า แค่3 ครั้ง แต่ที่ท่านต้องไปตะลุยไปสู้เนี่ยเพราะท่านไปเจอกลุ่มและก๊ก ของพวกเรากันเองนี่แหละครับถึง7ก๊ก เส้นทางอยุธยาขึ้นไปอุทัยนะฮะอุทัยแล้วไปไหนฮะนครนายกนะฮะนครนายกแล้วท่านก็วกลงไปบางปลาสร้อยชลบุรีนะฮะแล้วไประยองนะฮะระยองแล้วท่านก็ไปตีจันทร์เส้นทางเนี่ย ท่านต้องรบกับคนสยามด้วยกันเนี่ยนะฮะ7 ครั้ง เจอพม่าแค่3 ครั้งอันนี้บนเส้นทางพระเจ้าตากนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันจะมีก๊ก กลุ่มแบบเมืองบ้านบางระจันเนี่ยเต็มไปหมด พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณไม่รวมกลุ่มกันมันมีทางรอดอยู่2ทางเขาบอกนะในสมัยนั้นคือ1ไปเข้ากับพม่า หรือไม่ถ้าไม่อยากไปอยู่กับฝั่งพม่าที่ถูกพม่าเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็หนีเข้าป่าแต่ถ้าจะอยู่เนี่ยมันต้องรวมกลุ่มกัน เหมือนบ้านบางระจันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะก๊กที่เราเคยเรียนประวัติศาสตร์ว่ามีก๊กพระเจ้าฝาง ก๊กพิษณุโลกก๊กพิมายใช่ไหมก๊กนครศรีธรรมราชอ่ะอันนี้มันเป็นก๊กตอนหลังที่มันไม่ยอมสลายและไม่ยอมสวามิภักดิ์กับพระเจ้าตากต่างหาก แต่ตอนก่อนอยุธยาจะแตกเนี่ยบ้านเมืองมันระส่ำระสายมันเกิดก๊กอย่างเนี้ย บ้านบางระจันคือก๊กหนึ่ง และเขารวมกลุ่มกันนะครับพูดชัดๆนะบ้านบางระจันที่เขารวมกลุ่มกันนะ เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเขาเอง นี่คือเป้าหมายใหญ่มาก